ก็มาต่อคลิป2นะครับ เมื่อกี้ผมว่าเสียงมันเบาไปนะครับ เพราะว่า ไอ้ไมค์มัน อยู่ผิดตำแหน่งนะครับ ผิดพลาดนิดหนึ่งไม่เป็นไรครับ ก็ดูเห็นภาพก็ทำได้แล้ว ต่อเลยนะครับ ถึงไหนแล้ววะ อ๋อใช่ใช่ ก็ทำการ ทำลูกตาใช่ป่ะครับ เออใช่ลูกตา ก็เอาขึ้น ตรงนี้จัดรูปนิดนึงครับ ไม่มีอะไร ไงต่อ โอเคครับ จะสร้างลูกตากดไปที่ Edge นะครับ แล้วก็เลือกสีเส้นนี้นะครับ เนี่ย ตรงบวกที่มันบวกกัน เสร็จแล้วก็ connect เอาอันเดียวนะครับ connect ติ๊กถูกไป เมื่อกี้กดตรงสี่เหลี่ยมนี้นะครับ แล้วก็ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นยังไงล่ะ ก็อย่างนี้แหละ เสร็จแล้วเราก็ ทำการสร้างจุด ในแต่ละเส้นที่เราสร้างใหม่มานะครับ ก็ insert แต่จะสร้างยังไงให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ เรากะเองนะมันไม่มีทางอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้ snap ช่วยนะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ snap toggle เนี่ย กดตรง mid point ไว้นะครับ แล้วก็ปิดปุ๊บไป ทีนี้เราก็เปิด snap มาจึก นี่มันก็จะมีตัว ที่จะอยู่ตรงกลางให้นะครับ เนี่ย มีทุกเส้นเลยนะครับ ตรงกลางของทุกเส้น ทีนี้ก็ปิดไปใช้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ทำการ connect จุด นี้ เข้ากับอันนี้ แล้วก็อันนี้เข้ากับอันนี้นะครับ กดไว้เลยก็ได้แล้ว connect ตับเข้าไป มาแล้ว เหลือ 2 อันนี้ ไม่ได้ connect ไปไม่ได้ไปต่อกับอันนี้นะครับ ก็ต่อกับอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราสร้างใหม่ให้มัน กด edge มาแล้วก็ เลือก 3 เส้นนี้นะครับ จึกจึกจึกนี่3เส้นนะครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็ <coughs> connect อีกที มาแล้วนะครับ แล้วเราก็ connect 2 เส้นนี้อีกนะครับ จึกเข้าไป อาจจะ เดี๋ยวปิดไปก่อนเอาใหม่ อาจจะเลื่อนหน่อยก็ได้ ประมาณนี้นะครับ ติ๊กถูกไป โอเค ได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็กด กลับมาที่ vertex นะครับ เราให้จะเชื่อมอันนี้เข้ากับอันนี้นะครับ ก็เชื่อมไป กด target weld กดที่อันนี้ก่อนนะครับ คลิกทีหนึ่งแล้วปล่อย แล้วกดนี้จึกอีกทีหนึ่ง เสร็จข้างบนปล่อยมันนะครับ จะจัดรูปอะไรก็ลองดูครับ ผมขี้เกียจเสียเวลานะครับ ก็มาเลยข้างล่าง ก็ทำการ connect 2 อันนี้เข้าด้วยกัน จึก ทีนี้เหลือจุดนี้นะครับ connect กับอะไร อันนี้เหลือนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ก็ สร้างมา ถึงตรงนี้ ทีนี้ ลืมบอกใส่ทำเร็วไปกดตรง edge นะครับ แล้วก็เลือก 2 เส้นนี้ ปับเข้าไป เนี่ย2เส้นเนี้ยนะครับ ดูหลาย ๆ มุม เสร็จแล้ว connect ไม่เอา connect นี่ต้องตรงกลาง ๆ นะครับ ประมาณนี้ก็ได้ จริง ๆ ค่อยปรับทีหลังได้นะ แต่ตรงกลางไว้ก่อนดีกว่า เสร็จแล้วกลับไปที่ vertex สองอันนี้ก็เชื่อมได้แล้วจึก สังเกตนะว่าทุกอันที่ทำเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลยนะครับ ถึงจะเป็นสามเหลี่ยมแต่ว่ามันก็มีสี่มุมนะครับมันจะต้องมีสี่มุมนะครับอย่างอันนี้เดี๋ยวที่หลังก็จะหายไปพอมันปากเสร็จปุ๊บ ไงต่อล่ะ สร้างจุดมาหนึ่งตรงนี้นะครับก็ไปที่ edge วิธีสร้างจุดเนี่ยอยู่ที่ edge นะครับแล้ว insert vertex ก็ใส่เข้าไปเลยจึก <coughs> เสร็จแล้วกดนี้อันนี้2อันนะครับ2จุดนี้พอแล้ว connect ทีนี้เราก็จะได้จมูกแล้วจมูกแบบลวกๆนี่ มาแล้ว มันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ ถอยมาหน่อยก็ได้ นี่อย่างนี้ เสร็จปุ๊บทำไงต่อ ก็ ทำไงต่อวะเดี๋ยวผมนึกหน้า เจาะปากก่อนก็ได้ครับจะได้ไม่งงกดไปที่ edge แล้ว มาตรงปากเนี่ย ตรงนี้มันจะดูเหมือนปากแล้วแต่ยังอ้าไม่ได้นะกดที่ chamfer เลยครับเจิกเข้าไป อย่างนี้ก็ได้เดิมๆนะครับแล้วก็ delete ปากทิ้ง จึก delete ไปเลยโชะ นะครับเลือกที่ polygon แล้วก็ crop เมื่อกี้แล้ว delete ไปมาแล้วปาก ทีนี้เนี่ย เราก็ต้องทำการเชื่อมจุดเนี่ย ลงมานะครับแล้วก็ลงมาอีก ลงมาตรงนี้ถึงตรงนี้ถึงปากเลยนะครับ ก็ทำการสร้าง edge ขึ้นมา1อัน กดที่ edge แล้วก็คลิกแล้วเดี๋ยวเราจะ connect เส้นเข้าด้วยกันหมดนะครับ เลือก 1 2 3 4 5 5 เส้นนี้นะครับ 1 2 3 4 5 ตั้งแต่กลาง เนี่ย5เส้นนี้แล้วกันพี่เกียรติอธิบายนะครับแล้วก็ connect ไปโอเค เลื่อนหน่อยก็ได้นะครับ มองไม่เห็น ปึ๊บ ประมาณนี้แล้วกันโอเค จุดนี้เราก็เลื่อนมา ให้ edge ช่วยนะครับ เลื่อนเข้ามานิดนึงประมาณนี้โอเค แล้วไงต่อ connect อันนี้เข้ากับอันนี้ด้วยนะครับ นี่ตึกเรียบร้อย เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ยัง แล้วจัดจมูกหน่อยนะครับตอนนี้จมูกเริ่มจะจัดได้แล้ว จมูกเริ่มเป็นจมูกแล้ว ต้องปิดไปด้วย โอ้เมื่อกี้ยับเลยเอาใหม่ถอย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  ถอยแล้วกด undo นะครับ Ctrl Z เหมือนโปรแกรมอื่นนะ อันนี้ผมจะเลื่อนขึ้นมาที่จริงแล้ว มาแล้ว อันนี้ด้วยนิดนึงพอละอันนี้ขึ้นมา ได้แล้ว เสร็จแล้วก็เหลือตรงนี้นะครับ ก็เอาลงมานะครับพาดผ่านมาถึงตรงนี้ก็พอนะครับไอเนี้ยมันก็จะหายจากสามเหลี่ยมกลายเป็นสี่เหลี่ยมไป บางคนอาจจะอะไรวะ บางคนชอบเปิดข้ามนะ ข้ามมาถึงตรงนี้ก็ดูแล้วจะงงก็เลยอธิบายไปนะครับ ก็กด connect ไป จุดกับนี้กับจุดนี้ก็ connect อีกที ก็มาแล้ว จะจัดรูปอะไรก็ตามแต่สะดวกนะครับ จะดั้งโด่งดั้งไม่โด่งอะไรตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปศัลยกรรม ปึ๊บปึ๊บ จัดไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำครับ บางทีทำไปทำมา กลายเป็นอีกคนหนึ่งอะไรไม่รู้ ที่ไม่ได้จะสร้างเลยนะครับ ไม่เป็นไร ได้แล้ว ไหนลองดูนะครับ สมมุติว่า พักไว้ก่อน เราทำให้มันเป็นสองฝั่งก่อนนะครับ ตอนนี้มันเริ่มแบบงงๆละ เริ่มใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็เครื่องมือเดิมนะครับ modify เข้า modify คลิกที่หัวเข้า modify กดตรง model เนี่ย modifier list เนี่ย แล้วก็ลงมาอะไรวะ symmetry sy นี่นะครับ เจิกเข้าไป พังเลยไม่ใช่นะครับ กด flip ด้วย มันก็จะกลับมาแกน x นะครับ เย้ใครก็ไม่รู้นะครับ เสร็จแล้ว ไหนลองดู smooth นะครับ smooth ก็กด mesh smooth หายไปไหนวะ โจ๊ะเข้าไป นี่มาแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้ ทำกันต่อนะครับ เดี๋ยวขอดูเวลา เดี๋ยวพักคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อคลิปต่อไป